สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนการดันแรง แบบ สไตล์ของผมเองนะครับโอเคเริ่มมาที่ตาแรกนะครับ เริ่มมาที่ตาแรกละ ผมก็ไม่ต้องทำอะไรมากผมก็รอเลยมาที่ตาแรกเนี่ยชิวๆครับ ใจเย็นๆเลยเนี่ยรอบนี้มีเห็นไหมครับมีเนี่ยโอ้55 25 23นี่มี7ด้วยนี่ โอ้ย ถามว่ากลัวไหมก็ไม่ต้องกลัวครับเราเล่นชิวๆเราไม่ได้แบบสายบู๊ดีเดือดเราแบบลงไปชิวๆอ่ะหาที่วิ่ง เก็บยุ่งเก็บยาอะไรได้เราก็ชิวละ แค่นั้นเองครับเราไม่ต้องแบบไปบู๊บวกอะไรให้มาก เพราะสุดท้ายมันยังไงก็วัดที่อันดับครับคิวคุณโอ้โหกว่าจะได้คิว5-6 คิว10 คิวมันก็ต้องรออันดับ ถูกไหมครับ คุณจะได้10 คิวเงี้ยแล้วคุณอันดับแบบ ไงอันดับสัก40เงี้ย แต้มคุณก็อาจจะบวกนะครับแต่บวกน้อย แต่ขั้นคุณแบบทำแบบผมนะมีอันดับ ส่วนคิวหาได้ไหมอันนี้อยู่ที่ฝีมือละ แต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีฝีมือนะ เพราะฉะนั้นแล้วการลงของผมมันจะมีอยู่2ที่ตรงนี้แล้วก็จุดนี้เพราะจุดนี้ร้อยละร้อยเลยไม่มีคนแน่นอนขั้นมีก็วัดฝีมือได้ครับขั้นเสียไม่เป็นไรต้นเกม สิ้นแล้วเกิดใหม่ได้เอาไว้ง่าย แล้วเราก็แบบวิ่งไปฝั่งนี้ฝั่งนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อยเข้าวงแต่เราตรงนี้ให้ได้ก่อนนะขั้นแรกอะตรงนี้เอาให้ได้ก่อนนะ เนี่ยผมเอาตรงนี้ก่อนนะเว้ยต้นเกมมา เพราะตรงนี้ต่อให้มีมันก็มีครับมีแน่ๆแหละนะครับบางตามันอาจจะแบบไม่ได้มีทุกตาแต่มันต้องมีแน่ๆครับสักตาหนึ่ง ใน10อาจจะเจอสัก2ตาอะไรเงี้ยคนนะเนี่ยอย่างตาเนี้ยผมเจอเลยเนี่ย อันนี้เราจะวิ่งหนีหรือจะอะไรนะแต่ถ้าเราจะวัดก็วัดได้นะเพราะว่าต้นเกมมันยังไม่เสียครับ เดี๋ยวลงมาดวงดีได้ปืนชาร์จละ เขาได้ปืนระยะไกลนะครับแล้วก็เราวัดหน่อยวางหน่อยนิดนึง แล้วก็ไอวอลไปครับเขาจะชาร์จเราหรือเปล่า ตรงนี้ไม่น่าครับเราก็วิ่งเข้าไปชิวๆก่อน เราได้เกาะ3ไปด้วยนะครับอันนี้เราดวงดีนะ เขาวิ่งมาทางนี้ปุ๊บเราก็ชิวๆแล้ว เขาไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับ นี่เมื่อเขาอยู่ในบ้านเราก็หนีเลย เปิดวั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 ดเห็นไหมเราได้ละ อันนี้คือผมดวงดีผมได้ MP ผมได้อันนี้นะโทก้อนมานะ ถ้าผมดวงไม่ดีนี่ผมอาจจะแบบโดนเลยก็ได้นะครับตาเนี้ยอาจจะตกไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเราแบบเจออย่างนี้ผมแนะนำว่าถ้าเราแบบไม่ค่อยมีฝีมือเท่าไหร่ ถอยก็ได้ครับไม่ต้องแบบ บู๊เลยถอยก็ได้แต่ถอยให้ดีนะถอยแบบวิ่งลงสะพานอะไรเงี้ยวิ่งลงไปเลยอะ แบบนั้นก็ได้ครับแต่แบบนี้มัน1-1ไงขั้นพลาดก็คือพลาดเลยอะ หลังมีครับผมวัดความคมของเขาอยู่นะ รอเขาเปิดนะครับ ผมใจเย็นนะรอเขาเปิด เนี่ยเงี้ยผมไม่วัดเขาก่อนนะผมรอเขาเปิดนะ เขาไม่เปิดก็ไม่เอาเขาอะ แต่งี้ผมชาร์จเลยดีกว่า เจอแล้วเขาวิ่งไปนู่นได้ไหม ผมก็งัดเลย ร่วงครับเรียบร้อย เนี่ยเงี้ยผมได้2 kill แล้วเห็นป่ะคนดู คือนี่จริงๆผมจะมานอกหมอกด้วยซ้ำนะผมอาจจะไม่ต้องบวกอะไรก็ได้นะ เนี่ย คือถ้าเราแบบไม่ต้องแบบว่าเราแบบเล่นเก่งหรือเปล่าล่ะครับ ผมก็ไม่ได้ยิงหัวนะคุณดูเห็นไหมผมก็อัดตัวอะไรเงี้ยแต่ผมก็คิวได้อะ เทคนิคใจเย็นๆเลยครับแนะนำอะขั้นอยากแบบคิวได้เยอะๆหรืออะไรเงี้ยใจเย็นเข้าไว้ครับอย่าเพิ่งตื่นตระหนก ถ้าเราตื่นเราเจอเรากลัวเงี้ยเอาเรียบร้อยครับเราดิ้นแล้วเราเสียแล้วครับ เสียศูนย์เลยถ้าเรากลัว เนี่ยอันนี้เขาก็ไม่มีของเลยอย่างเช่นเนี่ยเราเล่นระยะไกลเขาเราก็ได้ เนี่ยอย่างนี้ไม่น่ากลัวครับแต่ถ้าเราลงมาเราแบบได้ XM8 เนี่ยเราต้องวิ่งเล่นระยะนะ XM8 อะเล่นระยะนะครับ จะวิ่งเข้าชาร์จไม่ได้นะครับเขาลูกซองมาคุณเรียบร้อยแล้วนะไม่เกิน3 เม็ดนะเขาคุณร่วงเลยนะ จะวิ่งชาร์จลูกซองไม่ได้นะครับ XM8 อย่างเงี้ย จะเป็นปืนอะไรก็ตามอ่ะเนี่ยถ้าเป็นปืนอย่างเงี้ยก็ชาร์จไม่ได้ก็ต้องระยะกลางครับระยะกลางดีสุดเล่นกับซอง อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานครับ อย่างตานี้ผมก็วิ่งยาวๆเลยนะผมเก็บเหรียญเก็บอะไรไป นอกหมอกไปด้วยเนี่ยชิวๆเลยคนดู ผมไม่ต้องทำอะไรมากเลยตอนเนี้ย วิ่งไปเรื่อยๆเดินเกมเดินเกมไป ผมอาจจะตัดแค่มาแบบช็อตไม่มากนะอาจจะตัดแค่แบบช็อต kill ช็อตอะไรเงี้ย ช็อตนอกหมอกมันดูน่าเบื่อคนดูว่าปะ เพราะทุกคนมันก็เดินเกมได้อยู่แล้วอะแต่อันนี้ผมจะแบบงั้นผมแบบเอางี้เลยเนาะผมเดินแบบเดินเต็มเลยผมแบบว่าไม่มีตัดเนาะตัดก็อาจจะน้อยๆหน่อยตัดน้อย เน้นเต็มอะไรเงี้ย เดินยังไงเล่นยังไงผมจะแบบ flow ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยพูด flow ให้คนก็ดูเข้าใจเนี่ยส่วนตรงนี้มันจะไม่มีของนะครับปกติ จะไม่มีของเลยแต่ถ้ามีคนก็ไม่แน่ตรงเนี้ยไม่แน่อาจจะมีคนก็ได้ ผมเคยเจอนะครั้งหนึ่งมีคนแคมป์อยู่บนเนี่ย โดนร่วงเลยดูดีๆนะข้างบนนะเผื่อมีคนนะ ใน10ตามมันก็โอ้ย100 คนนะแบบ50 คนอย่างเงี้ยเนาะ50 คนต่อตาอย่างเงี้ย10 เกมมันก็เป็น100 คนแล้วมันก็ไม่แน่นะ10 เกมมันก็เป็นพันอะ เฮ้ย500ดิ500 คนเออ เนี่ย อาจจะอยู่ข้างบนนู้นก็ได้เราก็ต้องระวังหน่อยเล่น safe safe หน่อยๆใจเย็นๆนะอีกอย่างหนึ่งใจเย็นเจอตัวก็อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งรีบใจเย็นๆรอเขาเปิดแล้วก่อน คันเขาไม่เปิดเขาวิ่งหนีแล้วก็ยิงนะครับตามยิงเลยก็ได้แต่อย่าตามมากนะตามมากโดนเขาสวนหัวแล้วร่วงเองนะ ก็วิ่งชิวๆไปเลยตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรมากชิวเลย ผมก็วิ่งสับปืนอะไรไปนะผมว่างๆตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไร วิ่งยาวแล้วตอนนี้เนี่ยมีลูกซองใครชอบลูกซองก็เก็บเล่นอะไรเงี้ย แต่ถ้ามีตัวเงี้ยผมไม่อยากเปิดนะเพราะเปิดไงก็ไม่ร่วงครับผมสำหรับผมตอนนี้นะผมเปิดไม่น่าร่วงนะ ถ้าเขายืนอย่างเงี้ยเราอาจจะเอาได้นะครับเนี่ย ผมเกือบร่วงครับเนี่ยอย่างเงี้ยคือผมพลาดละ ในเมื่อผมพลาดอย่างนี้ปุ๊บผมจะทำยังไงใช่ไหม เนี่ยผมพลาดอย่างนี้ปุ๊บผมใจเย็นเลยครับห้ามเข้าห้ามอะไรเลย คือทำอะไรเขาไม่ได้ครับต่อให้ผมจะใช้เนี่ยแต่ระยะมันก็ไม่ถึงเห็นปะ ระยะมันก็ไม่ถึง ผมชาร์จเขายังไงชาร์จไม่ได้ครับผมเปิดดูรอบตัวเขาไปแค่40-30มันก็ไม่แรงเห็นไหม จะดีดไปหาผมก็เสี่ยงเนี่ยอย่างแค่อย่างเงี้ยผมลงเลย ผมลงไปเล่นยังจะมีสิทธิ์แบบมีได้คิวกว่า ผมก็ต้องวิ่งอ้อมหน่อยนะ เรามีไอวอลแล้วก็ไอวอลไวๆนะครับ อันนี้ก็ผมเล่นบวกอะนะแบบไม่ได้ถอยนะ แต่ไม่เป็นปกติอะขั้นถอยไปแล้วไม่มีจุดเล่นอยู่ดีครับเมื่อเราเจอเราก็ต้องใส่เลยอะ แต่เขาเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับพยายามก็เจอได้ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลย ไม่น่าไม่วิ่งบ่อยเจอเหรียญนี้เพิ่งเก็บนะเผื่อเขาจะดักเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยระวังด้วยนิดนึง ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะไม่มีครับเขาน่าจะไปแล้วน่าจะรีบวิ่งหนีไปเลย น่าจะไปแล้วครับเนี่ยไม่มีละผมก็วิ่งยาวเลยอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรเก็บของไปอุ้ยได้ของดีนะครับ มี AK ชอบเล่น AK นะ เพราะว่าเวลาโดนหัวต่อให้ไม่มี skin มันก็แรงครับ AK แรงมากชอบมาก ผมไปเล่นแบบโหมด 4v4 ลองดูว่าโอ้แรงมากนัดละ200อ่ะแบบไม่มีหมวกนะมีหมวกก็100อย่างเงี้ย2นัดก็ร่วงละ ทำอะไรมาก แต่ผมมีเหรียญเยอะอย่างตอนเนี้ยผมมีเหรียญเงี้ยผมซื้อเลย อยากได้อะไรผมซื้อเลย ผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนะเพราะผมก็ไม่มีอะไรอยากได้เอ้ยนี่ไงผมอยากได้ scope ใช่ scope นี่ผมซื้อหมดเลย จำเป็นครับ800ผมใช้ไปละเหลือ200เนี่ยผมก็ไม่ต้องเอาทำอะไรอยู่แล้ว200ผมอะ วิ่งชิวๆไปเลย คือเราเอา skill นอกหมอกมาอยู่แล้วไงด้วยความโกง skill นอกหมอกคือเราอยู่ในหมอกได้เราไม่ต้องกลัว แล้วก็อยู่ได้ครับไม่ได้แบบว่าถึกอยู่นานน่าจะอยู่ได้อะเราไม่ต้องกลัว ท่านวัดวงวัดอะไรเราวัดได้เลยอะ แล้วเราก็ถึกนะครับอีกอย่างหนึ่งมันมี skill ของฟอร์ดด้วยซีหัวนี้ที่มาเด้งเลือดให้เราด้วยแล้วก็ถึกด้วย มันได้เปรียบด้วยครับในเวลา1-1อะไรเงี้ย คือเขาวิ่งเผื่อเวลาวิ่งชาร์จเราสักนิดนึงเราก็ได้เปรียบเขาละ ก็วิ่งชิวๆไปเลยครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวนั้นเขาไปไหนแล้วเหมือนกันนะ หาไม่เจอเหมือนกันครับจับตัวยาก แต่อย่างนี้ขั้นคุณจะแบบนอกหมอกต่อเลยก็ได้นะนอกหมอกอันดับไปเลยก็ได้แต่ผมเนี่ยผมรู้สึกว่าตานี้มันแบบ คนมันลดไวอะอันดับผมได้ละผมเล่นแบบเล่นคิวเลยก็ได้อาจจะไม่ได้ที่1ก็ได้ตานี้ แต่อย่างน้อยเราได้แต้มครับที่1เราไม่ต้องหวังขนาดนั้นก็ได้ ถ้าได้ก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเอาอันดับเข้าไว้อะ อาจจะอันดับ2อันดับ3อะไรเงี้ยก็ดีแต่เราผมก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ ก็พยายามแบบ พยายามเล่นอันดับไปเนี่ยอย่างเงี้ยเราเปิดทิ้งไว้นัดหนึ่งปุ๊บเขาไม่ตั้งไอ้บอลใช่ไหม รอครับเรารอเลย แต่ผมว่าระยะนี้ผมได้นะ รอวัดเลยนะถ้าผมเสียไม่เป็นไรครับเนี่ยผมเสียแล้ว ผมเสียนะเนี่ยผมเสีย เปิดไปเป้าไม่ล็อกครับผมเสียเลย เขาได้ใจละ เขาวัดคนนี้เขาคมนะครับเอาตรงๆคนนี้คมมาก เนี่ยพอได้ใจปุ๊บโดนเลยครับเรียบร้อย แต่อย่างนี้เราอย่าเพิ่งเก็บของครับดูซ้ายดูขวาดีๆนะครับ คือมันแบบไม่ได้แบบว่าเล่นกันเป็นตี้อ่ะอันนี้มันเล่นแบบตัวใครตัวมันเลยอ่ะ เราต้องเล่นดูระวังนะครับ ไม่ระวังไม่ได้นะ ระวังด้วยนะครับนิดนึง อาจจะระวังน้อยหน่อยแต่ก็ระวังนิดนึงก็ดีนะครับอย่างน้อยๆก็ระวังเข้าไว้ดีที่สุด เพราะผมโดนหลายรอบแล้วนะครับแบบว่า วิ่งไม่ดูอะไรเงี้ย พันยาก็พยายามหาอะไรกำบังเราไว้ก็ดีไม่งั้นเราจะเลือดเราแบบเหลือนัดเดียวเงี้ย เขาวิ่งมาเขาแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเหมือนแบบเราเขาแบบมาเอาคิวฟรีเฉยอะแบบโดนเราตุ้งนัดเดียวเราหงายเงี้ย มันก็โหแจกคิวก็เกินอะไรอย่างงี้ป่ะ เราก็แบบหาที่พันยาอะไรเงี้ยแอบหลังต้นไม้ก็ได้ไอ้วอลวางก็ได้อะไรเงี้ยอย่างน้อยๆก็แบบมีอะไรกำบังหน่อยไม่ใช่จะโล่งเลยอะไรเงี้ยซ้ายขวาได้หมดเนี่ย พอเปิดออกมาเนี่ยมันขึ้นทางด้านขวามือนะครับ เขาได้อยู่บนบ้าน L นะใช่ไหม ไม่อยู่ครับนี่ผมน่ากลัวแล้วผมไม่รู้เขาอยู่ไหน ในความน่ากลัวผมไม่รู้เขาอยู่ไหนไงผมกลัวเลย ต้องมองสายดีๆอ่ะเขาอยู่ไหนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ จุดมันมาจากฝั่งนี้ครับเพราะงั้นเขาต้องอยู่แถวบ้าน L ไม่ก็อยู่ข้างล่างเราเนี่ยนี่ไงเขาอยู่นี่เห็นละ เห็นไหมครับเราก็เปิดเลยเปิดไม่ร่วงไม่เป็นไรครับ มีรถสปอร์ตชาร์จแล้วก็แหละเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็ไอ้วอลไว้ เนี่ยเราพันยาไว้ก่อนเลยนะอย่างเงี้ยเราไม่ไหวอะพันยาไว้ก่อน เราอาจจะถอยหลังก่อนก็ได้ครับขั้นมุมเราเสียเปรียบ แต่นี้มุมเราได้เปรียบอย่างนั้นเราผมจะวิ่งเข้าใส่เขาต่อนะ มุมเราได้เปรียบครับหนึ่งวงสองก็ต้องวิ่งถอยหลังไปด้วย อุ้ยอันนี้ผมเสียเปรียบละเพราะหลังผมมีตัว อุ้ยอันนี้ก็มีนี่ก็มี นี่ผมเสียเปรียบเต็ม steam ไหมคนดู ถ้าอยู่นี้คือเราเสียเปรียบมากเลยนะครับไอ้บอลเราเหลือลูกเดียวด้วย ระวังครับ เขามีหลายคน หลายตัวหลายตีด้วยไม่งั้นผมไอ้วอลอุ้ย ไอ้วอลผมหมดละงั้นผมอาจจะซวยนิดนึง ผมเรียบร้อยครับ ผมเกือบคนดูเกือบดิ้นอ่ะ ปล่อยเขางั้นก็ไปก่อนนะจังหวะนี้เราอย่าไปยุ่งอะไรกับเขานะปล่อยเขาไปก่อนเลย เราเน้นอันดับไงเมื่อกี้ผมเกือบซวยอ่ะดีนะครับฝั่งตรงข้ามเขาเปิดมาล่วงกันก่อนพอดี นี้เราลาดได้เราลาดนะเราลาดได้เราลาดเลยนะ ถ้าอย่างนี้เราอยู่นอกหมอกด้วยครับแต่เรามี skill นอกหมอกเพราะฉะนั้นเราแบบได้เปรียบอยู่นิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็วิ่งอ้อมไปเลย ถึงตรงนี้มันจะเข้าวงได้ง่ายกว่าแต่ตัวมันเยอะไงครับเพราะฉะนั้น ice wall เราก็มีน้อยอย่างเงี้ยในกรณีอย่างนี้นะ ice wall ผมก็น้อยซะด้วยเนี่ยข้างหน้าผมมีตัวเงี้ยผมรอหลังเลย เปิดครับเปิดตัวหัวหนึ่งเม็ดครับตัวหนึ่งเม็ดเรียบร้อยครับ อันนี้ก็ผมค่อนข้างจะพอแบบยิงได้นิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าผมยิงเก่งเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะพอยิงได้นิดนึง ผมเลยอาจจะแบบพูดได้หน่อยนะครับ ข้างหน้าเขาเปิดกันอยู่ คือตรงนั้นมันนัวด้วยนะ ผมแบบขั้นแบบปกติก็ไม่แนะนำให้เข้าไปนะครับ อาจจะเสี่ยงได้แต่ผมขอเลยแล้วกัน เพราะตอนนี้เราได้อันดับดีแล้วครับ เราเล่นไปเลย เราสามารถเล่นยังไงก็ได้นะครับ ตอนนี้อันดับดีแล้ว เว้ย นะครับ อย่างเงี้ยไม่น่าเข้าผมบอกละ อย่างนี้เราก็ถอยก่อนครับ ถอยก่อนอยู่ในอันดับ นี่ครับ เราวิ่งได้ละ เรารอดละตรงเนี้ย เว้ย โดนครับ พันยาก่อนนะจ๊ะวันนี้ ใจเย็นๆนะครับ เรานอกหมอกแล้ว เรามี skill นอกหมอกเราใจเย็นได้ครับ อันนี้คือท้ายวง แต่เราอยู่นี้น่าจะไม่ค่อยดีนะ เราวิ่งเข้ามาตรงนี้ดีกว่า เราสามารถเล่นได้หลายหลายทางด้วย แล้วตรงนี้มีบ้านหรือเปล่าเนี่ย มีบ้านแล้วมีคนไหมไม่มีเราเล่นได้ ข้างหน้าเขาบวกอะไรกันอยู่ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ชิวๆไปก่อน ชิวๆไปเลยไม่ต้องทำอะไรเขาหนึ่งหนึ่งกันอยู่ก็ปล่อยกันหนึ่งไป เราก็รอรัดชิวๆนะใจเย็นๆนะใจเย็น เนี่ยเราเหลือหนึ่งหนึ่งละ ตอนนี้อาจจะไม่ได้ที่หนึ่งก็ได้นะครับ อาจจะได้ที่สองอะไรอย่างงี้ แต่น้อยแรงก็เราก็น่าจะบวกเต็มนะครับ คิวขนาดนี้ เราก็ตัดระเบิดออกไปก่อน แล้วก็วิ่งครับ วิ่งรอเขาเปิด โอ้ยเขาคมมากเขาคมมาก คมมากคนดูเขาคมมาก พันยาก่อนเขาคมมากๆเลยครับ ผมแบบไม่ไหวอะอย่างเงี้ย อาจจะไม่ไหวอาจจะคว้าใช้คนดูไม่ได้ด้วย แล้วผมนอกหมอกเลยเนาะ โอ้ผมโดนครับ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้อย่างน้อยๆเราได้อันดับที่2นะครับ ตอนนี้อย่างน้อยๆอ่ะ นี่แต้มผมน่าจะบวกเต็มละ 44ไหมครับ น่า44บวกมาเต็มนะครับ 44 ไม่ใช่ตาแรกของวันด้วยนะครับ หรือตาแรกของวันอันนี้ก็ไม่แน่ใจ นี่ครับ การเดินเกมก็ประมาณนี้ครับ อาจจะไม่ได้ที่1หรอกครับ แต่เราเน้นแบบ top เข้าไว้อะไรอย่างนี้ ผมก็ไม่ได้มีฝีมืออะไรขนาดนั้น เซต skill ผมก็ตามนี้นะคนดู คล้ายๆกับแบบกับสตรีมเมอร์ชื่อคนอื่นนะครับ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก แต่แต้มเราแบบถ้าเราเล่นแบบมีเวลาด้วยอะไรเงี้ย แน่นอนครับ ไม่เกินแบบ อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ คุณขึ้น rank นี้ได้สบายเผลอๆคุณอาจจะแบบขึ้น Grand ได้เลยด้วยถ้าคุณมีเวลามากๆนะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาก็ลองทำแบบนี้ดูครับ ลองทำตามเอาไปใช้ดูได้ ดีเหมือนกันครับ